ตัวแดงเป็นพันเยอะ
นี่เขาแคบๆนะครับเขาแคบๆสั้นกว่าแต่แดงนี่แบะ ช่างรถนะครับเขาช่างรถ
ใจเย็นๆครับพี่เลี้ยงวัว
แดงขึ้นมาแดงขึ้นมา ตอนนี้ไป แดงขึ้นไป แดงไปแดงขึ้นไป แดงขึ้นไป แดงขึ้นมา
ออกเลยครับพี่เลี้ยงออกเลยเชือกติดนะปล่อยให้ติดก่อนนะครับออกก่อนออกก่อนพี่เลี้ยงมาเลยพี่
เข้าข้างแดงท่อแดงท่อเอ้ยดำท่อดำท่อ
คณะ
เลี้ยงเชือกเขียว
แดงขึ้นไป
ไฟแดงมาเลย
กรรมการจะจัดการเองนะครับ
แดงขึ้นไป ครับ
ไอ้โด
พี่เลี้ยงวัว
แดงกว่าตัวนะครับแดงกว่าตัวนะ
มาตรงนี้ถอยมาเลย
พี่เลี้ยงวัวครับพี่เลี้ยงวัวมาที่อัฒจันทร์ ใหญ่ครับ
แดงขึ้นไป
มาอยู่ข้างอัฒจันทร์ใหญ่
ดันไปดันข้างดำจุกดำจุกดำท่อดำท่อ แดงขึ้นไป แดงขึ้นไป
เขาแตกก็จากไหนเขา ดำเขาดำ ไอ้ดำเขาแตก
แดงไป โอ้เขาแตกนะครับเขาแตกนะครับเขาแดง
เอาพี่เลี้ยงวัว
พี่เลี้ยงถอยเลยพี่เลี้ยงถอยเลยพี่เลี้ยงถอยมาเลย
เขาแตก ปลายเขาแตกแล้วปลายเขาซ้ายแตก
พี่เลี้ยงวัวอยู่ข้างสนามครับมาอยู่ขอบสนามนะครับอยู่ขอบสนามขอความร่วมมือนะครับ
เกียก แดงนี่
ตัวแดงพี่โรสบอกเดี๋ยวของพี่ใช่ตัวแดงของพี่รถ
แดงดำชัดเจนนะครับแดงดำชัดเจน
ตัวแดงของพี่รถพี่รถต่อ
ช่างรถนี่เขาดีนะครับเขาทน
เชือกนั้นปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวทางคณะกรรมการจะจัดการเองครับ
แดงกำเขาอยู่บนครับ เขาช่างรถนี่แน่นอนแต่มีแตกนะครับตรงนี้แตก เราได้ปลายเขาแตก แดงขึ้นมา ดำมัดไป ดำจุกดำจุกแดงวิ่งไว้ ลองลงมาข้าง แดงจุกไว้ดำจุกไว้ ไปแดงมา
ไปก็เนี่ยรถสวน
แดงไป แดงเกียร์ไป แดงกี้ไปปลายเขาถึงบนนะครับแดง แดงไป ดำเข้าข้างดำจุกไว้
เราก็มีห้องต่อเขาบ้างหมด
เลี้ยวมาหัวตรงครับเลี้ยวมาหัวตรง ลองต่อครับลองต่อ
ตอนนี้ดำเขาหักข้างอยู่ครับ
มีรอมีลองนะไม่ต่อมีลอง ไอ้ตัวแดงนะครับ
เขานู้นนะพี่นะ อาจารย์น้องรถนี่
ช่วงนี้ต้องเข่าช่างรถนะครับช่างรถอุดรเทวะนะครับ บ่มีแตกบ่มีหักนะครับ นี่สองคู่แล้วนะครับเขาแตก
นุ่มตก ปัดไปกลางไอ้พี่ปัดไป
แดงเดียวไปแดงที่ไป
ก็อยู่ทุกวัน
เลี้ยวดีนะครับเลี้ยวดีเลี้ยวดี แดงเดียวไป แดงกันเลี้ยวดีนะครับครับตอนนี้ ดำท้อมาดำท้อมา แดงออกกันนะครับแดงกี่ไปแดงแก้ไป ดำเข้าข้างแม่หมดเลี้ยวเข้าข้างดีครับทั้งคู่เลย ครับมาหัวตรงครับมาหัวตรง มีรองครับ แดงเกียร์ไป
ผมก็จะ
ปืนแดงมีบาดแผลนะครับดำกันมาดำกันมา ไป ไป ไป
เฮ้ย เฮ้ย ได้ใหญ่มุดนะ
แรกพักแล้วครับ
ได้ใหญ่มุดนะ เฮ้ยเฮ้ย
แต่เขาเดิมกันได้อยู่นะครับเขาเดิม ทุ่งนะครับ
เฮ้ย
ดำมาดำมาดำจุกดำพ่อ เข้าไปดำพ่อไป แดงทิ้งไว้แดงทิ้งไว้ เจ็บรถนะครับเจ็บรถแล้ว
เดี๋ยวหัวพ้นหน่อยนึง
ขึ้นได้นะครับ แดงไปแดงไป แดงไป ภาพมันจะย่อนแสงเขาหน่อยนะครับมืดๆหน่อยนะ แดงเกี่ยวหัวอยู่บนครับ ทิ้งไว้
เอา
ลอยแต่ว่าลอยนึงเข้าใจไหม ฮะ
สนใจของหัวนะครับตั้งมาหาขึ้นมาเลยนะครับ ยกมา ยกมาแดงทิ้งไว้
มันจนประเภท
เลี้ยวดีนะครับเลี้ยวมาเลี้ยวมาแดงออกมายกไป ยกมาแดงมา มามาดำส่วนไป เกี่ยวเอาหัวไปตัวดีครับดำจุกไว้ ดำจุกไว้
นี่นะครับคู่เอกความตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่ทุกคน ตับไหลเลี้ยวกูไม่เข้า
ลำไรเป๊กไม่ก่อนเดียว
แดงเขาอยู่บนนะครับดำเขาอยู่บน
ไล่ตับไหลเลี้ยวกูไม่
ว่างร้านไม่ก่อนเดียว
คนตัวรถเขา
ว่างร้านไม่ก่อนรู้เลย
เสียงมันเร็วดิ เดี๋ยวมึงไปเล่นน้ำเล่นน้ำไหม
แดงทิ้งไว้นะครับ
ผมหลงลาง
เฮ้ยขี้แตกครับขี้แตก
แดงขี้แดงขี้
แดงกี้แดงกี้
แดงกี้ครับแดงกี้แดงกี้
แดงขี้มาแดงขี้มา
พูดดังๆเลย ล็อกหลัง
ทำไมอยู่ๆก็เงียบ
พอกันอยู่กลางสนามครับ สวัสดี200คนดูครับเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับ ดำมา ดำเลยนะแดงกันไป แดงจี้ไป แดงเกียร์ไป แดงเกียร์ไป ตรงนี้ไปยอดสวนนะครับดำกันมาดำกันมาแดงเลี้ยวมากลับมาหัวตรงครับ แดงเกียร์ไปแดงจี้ไป แดงกันไป ตัวดำนี่ล็อกเขาข้างเดียวนะครับ
มั่วเกียร์มันดีไหม
ไปเขาข้างซ้ายแต่ก็เหลือแต่เขาเดิมนะครับ แต่เขาเดิมก็ท้อได้นะครับ อะไรอย่างเกิดขึ้นได้มาจน
หนังลุก
ขายยากอย่าง
ฮะ
เดี๋ยวกันยาก
ไม่
มึงมานอนตรงนี้แล้ว
ไม่เก่งดูไว้ได้เดียวนะ แม่เก่งดูไว้ตามล็อกคอล็อกคอ
มีการพอเพลินทั้งคู่ครับ 6 นาทีผ่านไป6 นาที ตัวแดงถือเขาอยู่บนครับ เขาบนคมไว้ แดงคมไว้ คมไว้ แดงกันไป ดำจุกมาแดงเข้าข้างแดงเข้าข้าง มาหัวตรงครับกลับมาหัวตรง ม้วนแล้วครับม้วนนะครับเสียงเขาได้เล่นครับ ได้เล่นกันทุกตัวนะครับ
อ่ะกินเลยแล้วมันจนต่อยหมัดไอ้นู้นแล้ว
ได้เล่นกันทุกตัวครับ มีได้เสียกันทุกตัว
ไม่ต้องก้มนะ อันยังทองเกาเดียวนี่
ได้ชนะไปในกีฬาครับเฮ้ย
ไปแล้ว
แดงยุดยุดนะ
วิ่งแล้ว
แดงแดงเกียร์ไป
ไม่กลัวอะไรเลยบอส
แดงไม่ยุดนะครับแดงไม่ยุดแดงเกียร์ไป
ไปกะ
แดงตามไปเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไปได้ไงนู่น
พยายามยุดพยายามยุดพยายามพันโอ้ใครตากแดดแล้ว
ไปล็อกแล้วนู่น ยัดแม่เราตายเลย
ใครตากแดดแล้วแดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
นี่นะครับมนต์เสน่ห์ของเกมกีฬานะครับ
ยอมได้
เนี่ยครับอะไรอย่างก็เกิดขึ้นได้ครับ
พี่เลี้ยงอยู่กับตี้นะครับ
ขอแผนกล้องนี้เด้อมันเป็น
พี่เลี้ยงอยู่กับตี้นะครับ ผู้พันธสัญญาณกับคณะกรรมการอย่างเดียวนะครับ
ความ ให้ต่อ แดง
จับวัวเลยครับจับวัวเลย
แดงชนะครับแดงชนะเลย แดงชนะเลยครับ7 นาทีครึ่งครับ7 นาทีครึ่ง
นี่นะครับนี่นะครับมนต์เสน่ห์ของกีฬา
แดงชนะครับ
โคแดงตะบันทรัพย์ ไอ้ใหม่ ค่ายโคขวัญใจเชียงคำภูซางเป็นฝ่ายชนะนะครับจับวัวเลยจับวัวเลย
ค่ายไหนนะครับ